ก็ขอ ไม่ใช่ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้นี่เราจะมา <coughs> ให้ผู้ชมมาอัญเชิญผมนะครับผม มาเป็นเพื่อนผมนะครับ ให้ผู้ชมอยากเป็นเพื่อนผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ให้คุณกดมาที่รูปบวกที่มีรูปคนนะครับ พอมารอให้มันเข้าหน้านี้ก่อน เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดอันนี้นะครับ แล้วก็กดคำค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อคนอื่นได้เลยเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากอัญเชิญเนี่ย ก็มาดูชื่อผมได้เลยครับ ชื่อผมแปลว่า ป๊อปแคทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลให้ดูว่ามันคืออะไร POPCAT ครับ แล้วก็ UZN นี่ก็น่าจะเป็น B แล้วก็ X นะครับ พิมพ์มาก็ได้ ไม่ใช่ D นะ หรือว่ามัน D วะ โอเคครับ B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  มันเป็น B เดี๋ยวนะ มันคล้ายๆกันไหมวะ ไม่คล้าย โอเค ก็สำหรับใครที่อยากหาชื่อผมก็ไปหาได้เลยนะครับผม ป๊อปแคทนะครับ อะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมจะมาให้ท่านผู้ชมมาเป็นเพื่อนผมไง ครับผม บ๊ายบาย